Big Motor Sale. Big Motor Sale.
ครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ พบกับผมน้ำมนต์นะครับ แล้วก็
เมย์สถานการณ์ค่ะ
ครับผมวันนี้เราอยู่กันที่บูธของ HONDA นะครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่บูธ HONDA ไม่พอเรายังอยู่ที่รถหนึ่งรุ่นของทาง
ครับ
HONDA ที่ตอนนี้เนี่ยกระแสแรงมากๆตอบโจทย์คนเมือง
ครับ
ตอบโจทย์ผู้หญิงอย่างเมย์ด้วยนะคะเพราะว่าอยากได้รถที่ประหยัดน้ำมันเผลอๆไม่ต้องใช้น้ำมันเลยกับรุ่นนี้
ครับ ก็ต้องใช้เทคโนโลยี EHEV ของ HONDA ครับ ก็คือตัว Honda City EHEV RS รุ่นท็อปนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ อย่างเราสองคนต้องตัวท็อปอะเนาะพี่น้ำมนต์ว่าไม่ได้ก็อย่างตรงนี้นะคะ
ครับผม
รุ่น EHEV RS เนี่ยก็เป็น Honda City ตัวท็อปเลย
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นระบบไฮบริดด้วย เผื่อว่าถ้าใครเนี่ยที่กำลังคิดว่าเอ้ยระบบไฮบริดปกติเนาะก็จะเป็นอาจจะเป็นแบบว่ารุ่นใหญ่ๆหน่อย
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยที่ HONDA เขามีแล้วค่ะ ก็รุ่นนี้เนี่ยเห็นว่าภายนอกก็โฉมสวยมากเลย แต่งมาให้พร้อมเลยใช่ไหมคะพี่น้ำมนต์
ก็เป็นรุ่นท็อป RS ตัวรถก็จะเป็นรถที่ตกแต่งด้วยชุดแต่ง RS รอบคันเลยทีเดียว
โอ้ ระบบเนี่ยมีมาให้ครบเลย และอย่างที่บอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นไฮบริดใช่ไหมคะ
ครับ
ตัวเครื่องเนี่ยก็จะอยู่ที่ 1,500 ซีซี
ใช่ครับ ก็คือเป็นระบบที่เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผ่านกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนทำให้มันประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 27 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นเลยครับ
โอ้ซึ่งหลายคนก็แบบจะกลัวใช่ไหมคะพี่น้ำมนต์ว่าแบบอุ้ยไฮบริดอ่ะอย่างเงี้ยเวลาใช้ไปมีปัญหาจะโอ้จะรับประกันอะไรหรือเปล่า เห็นว่าทาง HONDA เนี่ยในรุ่นนี้เขารับประกันตัวเรื่องระบบไฮบริดถึง
ครับ
5 ปีเต็มเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็ไม่จำกัดระยะทางด้วยครับ
ยอด ก็คือจะขับไปมาแล้วกี่โลก็แล้วแต่ก็ยังรับประกันอยู่ภายใน 5 ปี
ใช่ครับแล้วก็จุด้ที่ทุกคนอาจจะกังวล
โอ
เพราะว่าเราใช้เรื่องของแบตเตอรี่ไฮบริดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทาง HONDA ก็รับประกันตัวนี้ให้
ใช่แล้วนะคะสำหรับตัวแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ย HONDA รับประกัน 10 ปีด้วยกันค่ะ
ครับ ไม่จำกัดระยะทางอีกเช่นกันครับ
ไม่จำกัดระยะทางอีกต่างหากนะคะ ถ้า HONDA จะทำขนาดนี้ไม่ต้องเปลี่ยนรถแล้วหรือยังเนี่ยนะคะก็อันนี้เป็นแบบว่าเผื่อว่าคุณผู้ชมจะแบบดูแล้วเผื่อไว้เป็นอีกหนึ่งข้อในการตัดสินใจแล้วกันนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาดูรูปลักษณ์โฉมลักษณ์ภายนอกของรุ่นนี้กันดีกว่า
ครับผม
อย่างที่บอกว่าเป็นตัวท็อปเนาะ
ใช่ก็คือชุดแต่ง RS รอบคันเนี่ย
ค่ะ
เห็นโลโก้ RS ของตัวกระจังหน้านะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสีใหม่ด้วยนะครับ พร้อมกับตัวดีไซน์ของตัวรถก็คือมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของล้ออลลอยเป็นขอบ 16 นิ้วครับ
ว้าว แบบแต่งมาให้พร้อมเลยจริง
ใช่ครับ
ๆ แล้วเนี่ยรถคันนี้เหมาะกับพี่น้ำมนต์นะคะ ดูจากสีรองเท้าพี่น้ำมนต์ก็คือเข้ากับรถมากเลย
วันนี้เอามาเพื่อเข้ากับรถเลย
เพื่อ HONDA เลยนะคะสุดยอด
ครับผม
ก็ล้อก็ 16
ครับ
แล้วก็ชุดแต่งก็มีมาให้ คือจริง ๆ ถ้าเกิดว่าบางคนเนี้ยค่ะ ไม่รู้ว่าจะเลือกแบบ รุ่นไหนดีเป็นว่าตัวท็อปตอบโจทย์สุดเราไม่ต้องไปแต่งเองละแล้วก็ได้ระบบไฮบริดมาใช้งานด้วย
ใช่ครับ แล้วก็ตัวรถก็จะมีการปรับแต่งในเรื่องของเรื่องความปลอดภัยให้รอบคัน
ค่ะ
อย่างที่บอกเป็นเทคโนโลยี Honda Sensing ก็ช่วยในเรื่องของการขับขี่เพิ่มความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็อย่างเช่นระบบเบรกก็เหมือนกันตัวนี้ก็จะเป็นดิสเบรก4ล้อ
ค่ะ
ซึ่งปกติรถที่เป็นรถ city car ครับก็คือเบรกหลังก็จะเป็นดรัมเบรก
อ่า
ตัวนี้ก็จะเป็นดิสเบรกให้4ล้อ แล้วก็มีระบ้บเรื่องเบรกมือไฟฟ้า
โอ
auto brake hold ให้ด้วยก็คือให้มาเต็มในเรื่องของความปลอดภัยเลยทีเดียวครับ
ออปชั่นจัดเต็มมากนะคะ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่แบบเป็นกังวลถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อรถยนต์ที่แบบอยู่ใน
ครับ
segment ของ 1,500 อย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะแบบกลัวเรื่องระบบความปลอดภัยแต่คันนี้เนี่ยใน Honda City รุ่นใหม่
ครับ
ครบเลยนะคะ มาดูท้ายบ้างดีกว่าค่ะพี่น้ำมนต์คะ
ครับด้านท้ายก็จะมีการปรับใหม่นะครับในเรื่องของตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับก็เป็นสปอยเลอร์ RS นะครับแล้วก็จะมีเสาอากาศครีบฉลามให้ด้านบนนะครับแล้วก็รวมไปถึง
อืม
diffuser ด้านล่างเพิ่มความเป็นสปอร์ตแล้วก็จะมีเป็นไฟท้ายแบบใหม่ด้วยเป็นแบบ LED แล้วก็มีโลโก้ EHEV RS เอกลักษณ์รุ่นครับ
ว้าว นี่ดูนะคะนี่เป็น Kevlar แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆสปอยเลอร์หรือว่าตัวครีบฉลามเนี่ยเป็นสีดำก็จะแบบออกแนวแบบ
ครับ ใช่
two-tone ตัดโทนกันนิดนึงเพิ่มความแบบเท่มากขึ้น
ครับ ก็มีเฉพาะในรุ่น RS เท่านั้นครับ
ค่ะ ก็ถ้าใครแบบไม่อยากแต่งแล้วเนี่ยไม่ว่ายังไงก็ต้องรุ่น RS นะพี่น้ำมนต์นะ
ใช่ครับแล้วก็มีอีกจุดที่น่าสนใจคือภายในห้องโดยสารครับ
ค่ะ อุ๊ย
เดี๋ยวเมย์เราไปดูกันดีกว่าว่าภายในห้องโดยสารเป็นยังไงบ้าง
ได้งั้นเดี๋ยวเมย์ขออนุญาตนะคะพาคุณผู้ชมมาดูภายในห้องโดยสารถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะคะพอเราเปิดเข้ามาเนี่ยนี่ยังไม่ทันได้นั่งนะข้างในห้องโดยสารกว้างเลยนะคะสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆน้อยๆอย่างเมย์เนี่ยพื้นที่เหลือเฟือมากๆแล้วก็วัสดุนะคะทั้งตัวพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยหนังเบาะหนังนี่ถ้าเห็นแผงคอนโซลตรงนี้
ครับ ก็มันจะตกแต่งใช่ตกแต่งด้วยเย็บด้วยด้ายแดงให้รอบคันทั้งแผงข้างประตูตัวเบาะนะครับแล้วก็รวมไปถึงพวงมาลัยครับตกแต่งแบบ
ก็เป็นหนังหมดเลย ใช่ค่ะ ค่ะ
RS เย็บด้ายแดง
เพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นนะคะและสังเกตไหมคะว่านี่ตรงนี้มีจอด้วยนะคะแล้วก็มี multifunction บนพวงมาลัยครบเลยเผื่อแบบอยากจะเปิดเพลงอยากจะคุยโทรศัพท์ ก็คือมีครบเลยอะค่ะพี่น้ำมนต์
ใช่ครับชุดจอก็คือจะเป็นชุดหน้าจอที่มีขนาด 8 นิ้วเป็นแบบ One Touch ด้วยครับ
ค่ะ
Advanced Touch ชื่อสัมผัสนะครับรองรับทั้งตัว Apple CarPlay
โอ
Android Auto แบบไร้สายให้ด้วยครับ
้ ค่ะ
แล้วก็จะมีชุดหน้าปัดที่เป็นหน้าปัดแบบ TFT ขนาด 7 นิ้วสไตล์สปอร์ตของ RS ครับ
โอ้ต้องบอกว่านั่งสบายมากค่ะพี่น้ำมนต์ แล้วก็เวลาคือจากเมย์เป็นคนสัมผัสเองอะนะคะโดยตรงก็จะไม่ได้รู้สึกว่าแบบ
ครับ
อุ๊ยมันดูแบบแคบไปหรืออะไรนะคะคือทั้งพื้นที่ห้องโดยสารก็กว้างแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรเลยด้วยซ้ำภายในเนี่ยก็ดูหรูด้วย
ครับ แล้วก็เนี่ยครับ
สนใจมานั่งด้วยกันไหมคะพี่น้ำมนต์
นี่ครับมีตัวนี้ด้วยน่าสนใจเห็นไหมครับจะมีเบรกมือไฟฟ้ากับ auto brake hold ให้
นี่นะคะ
ซึ่งก็เป็น ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่มีการให้ในรุ่นท็อปของตัวรถที่อยู่ในกลุ่ม
สามารถกดใช้งานได้เลย
City Car ที่เป็นตัว B segment นะครับ
ค่ะแล้วก็มีแบบนี่ตัวชาร์จนะคะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะคืออย่างที่บอกพอเป็นตัวท็อปเนี่ยเราก็จะได้ทุกอย่างมาครบแล้วไม่จำเป็นต้องไปเพิ่มอะไรเลยนะคะ ด้านหน้าห้องโดยสารว่ากว้างแล้วเดี๋ยวเมย์จะพาไปดูด้านหลังนะคะ ตัวเบาะก็จะเป็นตัว
ใช่
ด้ายแดงไม่พออันนี้นี่มีดีไซน์เพิ่มเติมมาด้วย
ครับแล้วก็จะมีตรงช่องตรงนี้นะครับก็จะพิเศษหน่อยครับเพราะว่ามันจะเป็นช่องที่แบบเฉพาะระบบของ Full Hybrid นะครับระบบ
ค่ะ
eHEV ของทาง HONDA จะเป็นช่องช่วยเป่าลมเข้าไปในห้องโดยสารเพื่อ้ระบายความร้อนให้กับแบตเตอรี่นั่นเองครับแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ
ค่ะ โอ ค่ะแล้วก็มีแอร์ด้านหลังชาร์จแบตได้ ขอเข้าไปนั่งหน่อยนะคะ
ก็ ครับ เมดูสิครับก็คือปกติ City Car จะไม่ค่อยมีแอร์หลังนะครับ
ค่ะนี่มีแอร์หลังด้วย
แล้วก็ มีแอร์หลังแล้วก็มีนี่เผื่อเพื่อนๆเมแบตเตอรี่มือถือหมดก็มีช่องชาร์จไฟให้ USB-C อีก 2ตำแหน่งครับ
ชาร์จได้เลย แล้วช่อ งชาร์จไฟเป็น Type C แล้วด้วย
ทันสมัยสุดๆครับ
จริงค่ะคือปกติแล้วนะคะถ้าใน segment นี้เนาะก็ต้องเข้าใจว่าใน segment นี้ก็จะหาพวกแอร์หลังก็ยากระบบชาร์จไฟด้านหลังก็ยากนะคะแต่อันนี้เนี่ยในรุ่นของ
ครับ
Honda City eHEV RS ก็คือมีมาให้ครบเลยด้านหลังเนี่ยอันนี้คือ เมย์อาจจะเป็นคนขาสั้นหน่อยนะคะพี่น้ำมนต์ก็พื้นที่อาจจะเหลือเยอะแต่ความเหลือเยอะคือเหลือเยอะมากพอที่จะให้คนที่สูงมากๆเนี่ยมานั่งได้สบายเลยด้านบนหัวก็เหลือเยอะด้วยนะคะ
ก็ถ้าไม่สูงเกิน180ก็สามารถนั่งได้ครับ
โอเคเลยอ่ะ มีลำโพงตรงนี้ด้วย
ครับก็คือจะเป็นลำโพง8ตำแหน่งให้รอบคันครับ
ค่ะ ว้าวสุดยอดเลยนะคะคันนี้อยากเปลี่ยนรถแล้วอ่ะพี่น้ำมนต์
ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยครับสำหรับ Honda City eHEV นะครับตัว RS รุ่นนี้นะครับ
ค่ะ
สำหรับใครที่สนใจครับก็คือจะมีตัวโปรโมชั่นเฉพาะในงาน Big Motor Sale 2023 ของเราครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจ Honda City Hybrid นะคะรุ่นของ eHEV RS รวมไปถึง eHEV รุ่นอื่นๆใช่ไหมคะเราก็มีแคมเปญพิเศษให้เลยเฉพาะงานนี้นะคะกับดอกเบี้ยราคาพิเศษค่ะ
ครับผม
2.09% ฟรีประกันภัยชั้น 1 ด้วยค่ะ
ประกันภัยชั้นหนึ่งนี่ก็ 20,000 อัพแล้วนะฟรีให้ด้วยเฉพาะในงานแล้วก็ดอกเบี้ยก็ต่ำมากนะครับก็ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยสำหรับ
อ๋อใช่ คุ้มมาก ค่ะ
Honda City นะครับนอกเหนือจาก City ครับ HONDA ก็มีการนำรถเกือบทุกรุ่นเลยของ HONDA มาจำหน่ายนะครับทั้งในตัว
ทุกรุ่นเลย
CRV ใหม่นะครับก็คือมีทั้ง
ค่ะ
eHEV อีกเช่นกันแล้วก็มีถึง
โอ้
WRV แล้วก็ BRV นะครับก็รวมไปถึงทุกรุ่นทุกโมเดลภายในงาน Big Motor Sale 2023 ที่ไบเทคบางนาครับ
ใช่แล้วค่ะถือว่ามางานนี้เนี่ยครบเลยนะคะแวะมาเยี่ยมเยียนกับบูธ HONDA ได้รับรองว่าคุณจะเลือกไม่ไหวเลยจริงๆเพราะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยน่าสนใจมากจริงๆนะคะแล้วก็อย่าลืมรุ่นนี้ด้วยนะคะกับ Honda City eHEV RS ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ
ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะยังไงตามไปดูคลิปหน้าได้ว่าเราจะไปที่ไหนกันค่ะ
ครับ